เรื่องเล่าประสบการณ์สุดหลอน ตอน ผีสัมภเวสีเข้าสิง ป้าตึง วัยหกสิบปี มีร้านขายบะหมี่เป็นของตัวเอง ร้านนี้เปิดมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปี ลูกค้าเก่าใหม่ต่างแวะเวียนเข้ามาอุดหนุนไม่ขาดสาย ป้าตึงเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ซึ่งมีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง ชื่อฟาง สองแม่ลูกช่วยกันขายบะหมี่ขายดีกันตลอดมา แต่ในช่วงเศรษฐกิจย่ำแย่ ข้าวของแพงขึ้น ต้นทุนอาหารก็เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว ทำให้ไม่ค่อยได้กำไรมากนัก หากลบต้นทุนแล้ว แทบไม่เหลือกันเลย ลูกค้าหายไปเยอะมาก ป้าตึง จึงอยากไปบนบานที่วัด เพราะหวังว่าเป็นที่พึ่งทางใจได้ แกจึงชวนฟางผู้เป็นลูกสาวไปที่วัดด้วย และทั้งคู่ก็ได้บ่นว่าถ้าขายบะหมี่ดีเหมือนเดิม จะนำหัวหมูมาแก้บนสิบเก้าหัว หลังจากนั้นป้าตึงเห็นว่าลูกค้ายังเงียบๆอยู่ จึงเดินทางไปที่วัดป่าแห่งหนึ่ง เป็นสถานที่ที่แกไม่เคยไปมาก่อน แต่ได้ยินจากเพื่อนว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์ แกจึงอยากไปลองบนดูอีกครั้ง พอถึงวัดป้าก็ได้เข้าไปกราบไหว้พระประธานองค์ใหญ่ แล้วบนว่า
ลูกขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยกิจการขายข้าวแกงของลูกราบรื่น ขายดี มีลูกค้าเข้าเยอะๆ ถ้าสมความมุ่งมา่ปรารถนาแล้ว ลูกจะนำไข่มาถวายสองพันฟอง สาธุ
เมื่อบนบานศาลกล่าวไปแล้ว ลูกค้าก็เข้าร้านป้ามาไม่ขาดสาย อีกทั้งหมดเกลี้ยงแทบทุกวัน ทำให้ป้าแกลืมไปเลยว่าเคยบนบานอะไรไว้ ช่วงเย็นหลังจากที่แม่ลูกเก็บของเสร็จแล้ว ฟางได้นั่งเล่นที่หลังบ้าน ก็รู้สึกเหมือนมีใครเดินอยู่ด้านหลัง สักพักมีเสียงตะกุกตะกักหลังรั้ว เธอจึงลุกขึ้นดู ให้เห็นว่าเสียงอะไรกันแน่ สิ่งที่ฟางเห็นต้องผงะฟางร้องตกใจ จนร่างหน้ายืนขึ้นแล้วชี้หน้า ฟางรู้สึกกลัวเป็นอย่างมาก เลยรีบเข้าไปเล่าให้แม่ฟัง อีกทั้งยังไม่รู้เลยว่าร่างหน้าเป็นคนหรืออะไรกันแน่ ป้าตึงผู้ไม่เชื่อเรื่องผีสางจึงบอกลูกว่า
ฟางเอ้ย เอ็งคิดมากไปหรือเปล่า นี่ก็ค่ำมืดละ คนที่ไหนจะมากินของเน่าของเสีย
ฟางสั่นไปทั้งตัว ได้แต่แอบหวังว่าสิ่งที่เห็นคือตนตาฝาดไป ถึงเวลาเข้านอน ฟางและแม่หลับสนิท คืนนี้มีลมกระโชกแรง หน้าต่างของบ้านถูกลมตีปะทะเสียงดังปัง ฟางสะดุ้งตื่น แล้วมองไปที่แม่หลับอยู่ แต่แล้วเธอได้ยินแม่ร้องไห้ออกมา
แม่แม่ เป็นอะไรหรือเปล่า ร้องไห้ทำไม
มึงอย่ามายุ่ง พวกมึงไปบนบานอะไรไว้ ไม่ไปแก้ กูหิวโหย กูจะกินอีนี่แทน
ดวงตาที่ขึงขังและดุร้ายทำให้ฟ้ารู้แล้วว่าไม่ใช่แม่ของเธอแน่ๆ ฟางรีบนำพระพุทธรูปมาวางไว้ข้างแม่และสวดมนต์เท่าที่เธอทำได้ ป้าตึงได้สงบลงบ้างและเผลอหลับไป รุ่งเช้าฟ้าได้รีบพาแม่ไปที่วัดหลวงพ่อเหลืองได้ให้ป้าตึงนั่งพนมมือทันใดนั้นป้าเริ่มมีอาการแปลกๆแกได้ร้องไห้ออกมาเหมือนเดิมสายตาขึงขังราวกับโกรธแค้นปานจะกลืนกิน โยมเป็นใคร มาจากที่ไหนเหรอ
มันฆ่ากูในชาติที่แล้ว กูจะมาเอาคืนในชาตินี้
เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรนะโยม ละเว้นชีวิตเขาเถิด
ไม่มีทาง ยังไงมันก็ต้องตาย มันไปบนไว้ กูอุตส่าห์รอกิน แต่มันไม่ยอมไปแก้บน
หลวงพ่อจึงถามฟางว่าเคยไปบนอะไรไว้ไหม
บนเจ้าค่ะ แต่ลูกค้าแน่นขนัดจนลืมไปแก้บนเลยเจ้าค่ะ
หลวงพ่อขอชีวิตเขาเถิดโยมเป็นสัมภเวสี ถ้าทำกรรมอีกโยมจะไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจากนั้นหลวงพ่อได้พนมมือบริกรรมคาถาพร้อมกับนำข้าวสารที่ปลุกเสกสาดไปที่ตัวของป้าจนทำให้ป้าแกสลบไปพอตื่นขึ้นมาตาแดงก่ำสีหน้าเครียดแค้นพยายามจะสู้กับหลวงพ่อจนหลวงพ่อนั้น นำน้ำมนต์มาราดลงหัวป้าจนแกหนาวสั่นดิ้นทุรนทุรายเหมือนหมดสติไปสักครู่ใหญ่ป้าได้ลุกนั่งแล้วถามลูกสาวว่าเกิดอะไรขึ้นแกไม่รู้ตัวเลยว่ามีสัมภเวสีเข้าสิง วันรุ่งขึ้นป้าและฟางได้นำของที่บนบานไว้ มาแก้บนให้เสร็จสิ้นจนทำให้จิตใจสงบและทั้งคู่ก็ได้บทเรียนว่าถ้าบนที่ไหนไว้สิ่งที่บนนั้นสำเร็จตามที่ขอ ก็อย่าได้ลืมไปแก้บนให้เร็วที่สุด เรื่องราวของป้าตึงก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ